รัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรม ขอเชิญประชาชนร่วมงาน มหรสพสมโภชเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชมริ้วขบวนเฉลิมพระเกียรติสุดยิ่งใหญ่ตระการตา นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ ทศมินทรราชา เจ็ดสิบสอง พรรษา มหาวชิราลงกรณ นิทรรศการสวนแสง การแสดงโดรน รวมใจภักดิ์ถวายพระพร การแสดงโขน ตอนสมเด็จพระรามาครองเมือง รามายณะนานาชาติ โนรา มหาดุริยางค์สี่เหล่าทัพ และดนตรีห้าสถาบัน ชมการแสดงและสาธิตมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม การแสดงพื้นบ้าน ศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย ตลาดวัฒนธรรม เลือกซื้อสินค้าซีพอร์ตจากทั่วประเทศ และพบกับศิลปินดารารับเชิญมากมาย วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า กรกฎาคมนี้ ณ ท้องสนามหลวง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนวัฒนธรรม หนึ่งเจ็ดหกห้า